อะโทมี่เฮโมฮิมที่ครองอันดับหนึ่งในการส่งออกวัตถุดิบอาหารเพื่อสุขภาพภายในประเทศ ได้ขึ้นแท่นเป็นตัวแทนของ K-Health ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญที่เข้าร่วมการประชุมวิชาการของเฮโมฮิมต่างเห็นพ้องต้องกันว่าควรมีการวิจัยติดตามผลเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนต่อไป เนื่องจากเฮโมฮิมมีประโยชน์ทางการแพทย์เป็นอย่างมาก เชิญพบกับนักข่าวลีจีอันค่ะ ผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการหลายคนมารวมตัวกัน ในการประชุมวิชาการที่จัดขึ้นในหัวข้ออดีต ปัจจุบันและอนาคตของเฮโมฮิม สถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูของเกาหลีทำการวิจัยมากกว่า 10 ปี โดยมุ่งเน้นการพัฒนาวัตถุดิบเชิงซ้อนจากพืชที่สามารถตอบสนองความต้องการ 3 อย่างพร้อมกันได้ เพื่อผลลัพธ์การปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันที่ดี เช่นการปกป้องและฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่สร้างใหม่ การปกป้องและฟื้นฟูระบบเม็ดเลือด รวมถึงส่งเสริมและฟื้นฟูการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อผลลัพธ์การปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันที่ดี จากการวัดผลลัพธ์ของวัตถุดิบจากพืชหลาย ๆ ชนิดพบว่าขุมพลังจากส่วนผสมของรากตังกุย โกฐหัวบัวและรากโบตัน คือสิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการเหล่านี้ได้ทั้งหมด เฮโมฮิมซึ่งเป็นองค์ประกอบเชิงซ้อนแบบใหม่ที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีความสำคัญต่อการปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ถูกผลิตขึ้นจากการตรวจสอบประสิทธิภาพของสารสกัดจากส่วนผสมของวัตถุดิบนี้ และได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพประเภทแรก ที่ได้รับการยอมรับเป็นรายบุคคลในหมวดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยกระทรวงความปลอดภัยด้านอาหารและยา
ระบบภูมิคุ้มกันของเราก็ทำงานได้ดี และทำไมภูมิคุ้มกันของเราถึงลดลง ภูมิคุ้มกันของเราลดลงเนื่องจากยา การฉายรังสี ความเครียดที่มากเกินไปหรือความชราครับ แต่ความเร็วและระดับการฟื้นตัวจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลและขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ดังนั้นในกรณีนี้จะทำให้เราเกิดความคิดว่าเราต้องหาสารที่ช่วยฟื้นฟูการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันจริงๆครับ
นอกจากช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันแล้ว เฮโมฮิมยังช่วยคลายความเหนื่อยล้าได้ด้วย อีกทั้งยังมีผลวิจัยทางคลินิกออกมาว่าเฮโมฮิมช่วยลดระดับความเหนื่อยล้า และเพิ่มระยะเวลาการออกกำลังกายให้มากขึ้นค่ะ
คะแนนรวมออกมาดีมากครับ อันที่จริงแล้วคะแนนโดยรวมมีความหมายมากนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแม้ผ่านไป 4 สัปดาห์ก็ยังดีขึ้น กล่าวคือความเหนื่อยล้าลดลงครับ ต่อมาในช่วงที่ผ่านไป 8 สัปดาห์ก็ยิ่งลดลงไปอีก คือมันจะช่วยปรับปรุงในตอนที่ความเหนื่อยล้ามาขัดขวางการใช้งานร่างกาย เช่นเวลาที่เราอยากจะออกกำลังกายเพิ่มอีกครับ
เฮโมฮิมสร้างสถิติด้วยการเป็นเจ้าแรกในหลาย ๆ เรื่อง และยังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะผู้นำใน KS อีกด้วย เราเป็นเจ้าแรกในหลายเรื่องมาก ๆ ค่ะ เป็นเจ้าแรกที่ใช้วัตถุดิบที่พัฒนาในประเทศ อย่างที่สองคือเราไม่ใช้ส่วนประกอบเชิงเดี่ยวและวัตถุดิบเชิงเดี่ยว แต่เราเป็นเจ้าแรกที่พัฒนาวัตถุดิบเชิงซ้อน และในด้านของฟังก์ชันในตอนนั้นมันไม่ใช่ฟังก์ชันที่สามารถพบได้ทั่วไปค่ะ และมันคือฟังก์ชันใหม่ที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ซึ่งเราไม่เคยใช้ฟังก์ชันแบบนี้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพมาก่อนเลยค่ะ เฮโมฮิมผลิตโดยโคมา BNH และจำหน่ายให้กับ 23 ประเทศทั่วโลก ผ่านทางอะโทมี่ซึ่งเป็นบริษัทขายตรงระดับโลก และมียอดขายสะสมทั่วโลกทะลุ 60,000 ล้านบาทค่ะ ปัจจุบันเฮโมฮิมถือครองสิทธิบัตรในประเทศและต่างประเทศทั้งหมด 26 ฉบับ นับตั้งแต่ยื่นขอสิทธิบัตรครั้งแรกในปี 2002 และมีนักวิชาการทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจในการค้นหาฟังก์ชันเพิ่มเติมผ่านการวิจัยอย่างต่อเนื่องค่ะ Money Today ลีจีอันรายงาน